จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคนใครที่ได้รับข้อความจากแอป kinemaster ประกาศขึ้นราคา 5 เท่า ฟังไม่ผิดหรอกครับแอป kinemaster นะฮะจะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เยอะแยะมากมาย ทางแอปเขาเลยประกาศว่าจะทำการขึ้นราคาแอปจากปกติ เราจ่ายรายเดือน เดือนละ100กว่าบาทใช่ไหมอ่ะมาดูราคาใหม่นะคะนี่คือราคาใหม่นะฮะเห็นเป็น 11 เหรียญนะครับสำหรับรายเดือนนะ แล้วก็ 119 เหรียญสหรัฐสำหรับรายปี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าคำนวณบวกเงินค่าสหรัฐแล้วเนี่ยมันจะตกเดือนละเท่าไหร่ นี่คือรายเดือนที่ทุกคนจะต้องจ่ายจากปกติเดือนละ100กว่าบาท เปลี่ยนเป็น 455.6 ทุกคน 5 เท่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยว่าให้คุณไปยกเลิกก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีคำเชิญมาว่าจะอนุญาตให้แอปเนี่ย หักเงินคุณแบบใหม่ไหมก็ไม่ต้องกดโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดคุณจะได้จ่ายเดือนละ 455 บาทบอกได้เลย ถ้าไม่ได้ใช้แอปเนี่ยในการหาเงินคุณจะเป็นการจ่ายที่สิ้นเปลืองมากๆโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายปีกันสำหรับรายปีจะอยู่ที่ 4,559 บาท อัพขึ้นมา 5 เท่าตัวทุกคน บอกเลยงานนี้ถ้ามือใหม่ที่อยากจะมาเล่นแอป kinemaster นะฮะแล้วก็อยากจะมาใช้ฟีเจอร์บางอย่างแนะนำให้คุณไปยกเลิกนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายตัดต่อใช้แอปนี้เป็นเครื่องมือในการหาเงินอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ใช้แอป kinemaster มา 2 ปี และรักมาก แล้วก็อยากจะลองใช้ฟีเจอร์ต่อไปว่าเฮ้ยไอเดือนละ 400 เนี่ยทางแอปเขาจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆ ให้เราเล่นต่อผมก็อยากจะลองใช้ เพราะฉะนั้นนะครับ งานนี้บอกเลยสำหรับคนที่อยากจะหาเงินจากแอปนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์ด้วยนะครับ